วันนี้นะคะเจนก็มาวิทย์บ่ออยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ที่รสลินโฮมสเตย์ตอนนี้ก็เจ้ากำลังแบบว่าเอาน้ำออกจากบ่อนะแล้วก็เอาปลา ปลาน่ะประมาณแบบ ร้อยสองร้อยโลบุได้อยู่ในบ่อน้อยๆนี่ค่ะนะ เดี๋ยวเจนจะลงไปจับ ไปจับปลาน้ำเพิ่น เดี๋ยวมาเบิ่งว่าจะจะจับปลาได้บ่สุดก็คือพร้อมแห้ง <laughs> เดี๋ยวเจนจะแบบมีถุงเท้าด้วยนะ อืม โอ้ยโอ้ยตาย
สองมือ
อืมตัวยังใหญ่ นี่ค่ะ
อย่างนั้นแหละของแท้
เราได้แล้ว อือหือ นี่ค่ะ ได้ปลาตัวใหญ่มากเลย
นี่ปลาอะไรปลาช่อน
ปลาข่อ
อืม
ปลาช่อน
เคยเคยจับปลาแบบแบบนี้ไหมคะ
เฮ้ออันอันนี้เป็นแบบว่าครั้งแรกที่แบบว่าลุยปานนี้ แต่ก็ม่วนเพราะว่าปลาน่ะหลาย
อืม
ปลาในบ่อน่ะหลายแฮงมันก็เลยแบบว่าม่วนพูดนะย่างตั้งแต่พุ่นพูดได้หัน ย่างตั้งแต่พู มาฮอดพี่พุ่นนะ <laughs> ปลาหลายแท้หลายบ่านะ มีตัวใหญ่ๆ ปลาแบบว่าก็เจ้าบ่ได้เลี้ยงแต่มันเป็นปลาธรรมชาติ
อืม อยู่ตาม ตามทุ่งนานะ
แม่น
ม่วนขนาด เออ
นี่ค่ะ
อืม
เจนนี่ลงไป ไอ้ล้างตัวตรงนี้
โอ้โหเคยเข่งเดียวไม่พอใส่แล้ว
ลึกไหมลึกไหมนี่
เข่งยังไม่มีเลยจานนั้น
ลึกไหมคะ
เออ
อ่า
ไม่พอใส่ปลาแล้ว ล้น เดี๋ยวก็ไป
นี่นะคะก็คือปลาที่เก็บมาได้ส่วนหนึ่งจับมาได้ส่วนหนึ่งก็คืออันนี้คือยังไม่ยังไม่หมด อันนี้เป็นปลาข่ออันนี้เป็นปลา
ปลาช่อน
ปลาปลาช่อน <laughs> ปลาช่อน อันนี้เป็นปลาปลาสลิดปลาสลิดลายแห้งคุณน่ะ อันนี้เป็นปลา ปลาชะโด
ปลาชะโดซึ่งปลาพวกนี้เป็นปลาธรรมชาตินะเจนนี่
ปลาชะโด ปลาธรรมชาติปลาธรรมชาติเพิ่นเลี้ยงเอ้ยบ่แม่นเพิ่นเลี้ยง มันมาอยู่ในในนั้นเพิ่นอู้
อันนี้เขาก็เลยต้องขังไว้เพื่อให้มันไม่ไม่ไม่นั่น
เออ บ่ตาย
เดี๋ยวมันจะตายเออ
ปลา
เอาอย่างสี่มันบ่ตายอันนั้นก็ปลาคอด้วยนั่น
พุทโธธัมโมสังโฆสบัดหลายก็ดอกเดียว เนี่ยเนาะหลายแท้หลายว่ามื้อนี้อันนี้ปลาขอเบิดเด้อหั่น
เดี๋ยวเขาไปยังไม่หมดนะ คือปลามันมาจาก
ยังบ่ทันแม่น ปลาน่ะมันเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบว่าเขาเจ้าเฮ็ดนาเขาหั้นนะเขาเจ้าเฮ็ดนาเขาแล้วทีนี้เนี่ยปลามันอยู่ในเอ่อในนาน่ะมันก็ไหลลงมาหว่างมันมีน้ำแม่นบ่ล่ะถ้าสมมุติว่าหน้าแล้งนี่มันก็จะไหลมามารวมกันอยู่หว่างมันมีน้ำมันก็จะมากอง
ริมริม
มันก็จะมากองเพิ่นจะเฮ็ดแบบว่าเป็นเป็นหนองอยู่หว่างนี่นะแล้วมันก็มารวมรวมรวมกัน
เป็นหนองเล็กๆพอไปถึงเขาก็จะสูบปีละครั้ง
แม่นเพิ่นก็จะสูบปีละเทื่อแล้วเจนก็ปีนี้เจนก็เลยได้มาเจนก็เลยแบบว่าได้ลงไปจับเอง ม่วนน่ะนะเพราะว่าปกติน่ะอยู่อยู่บ้าน อยู่บ้านอยู่สปป.ลาวน่ะก็มีคือกันแบบว่าเป็นปีหนึ่งเพิ่นก็จะสูบปลาอยู่เทื่อหนึ่งแต่ว่าละปลาน่ะบ่ค่อยหลายปานนี้แต่นี่น่ะปลาหลายแฮง